งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ครูสิทธิโชค พรหมแดน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา 1 เกิดเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2503 ภูมิลำเนา อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปี 2526 บรรจุเข้ารับราชการครู โรงเรียนศิลาร่วมสามัคคี จังหวัดนครราชสีมา ปี 2536 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา 1 จนถึงปัจจุบัน คติประจำตัว อดทน อดกลั้น อดออม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูแกนนำโรงเรียนปลอดขยะ และการจัดกิจกรรมลูกเสือระดับอำเภอ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันตอบปัญหาวิชาสุขศึกษาพลศึกษาระดับภาค เป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้าน สโมสรลูกเสือจังหวัด เป็นพิธีกรโฆษก งานแข่งขันกีฬา งานประเพณีต่างๆ เป็นคณะกรรมการประกวดร้องเพลง งานประเพณีปักธงชัย
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ฉันรู้สึกโชค ดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสู จน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
วันนี้มา พรุ่งนี้หยุด สุดใจหาย ไม่ได้ไป โรงเรียน แล้วตัวฉัน ภารกิจทั้งหมด ต้องหยุดพัน เกษียณนั้นผันผ่าน มาถึงเรา
40 ปี
ที่เป็นครู อยู่เนืองนิด ภารกิจ จิตอาสา พาขวัญผัน สอนลูกเสือ สุขศึกษา มานานวัน
มีรางวัลนำพา
มาชื่นใจ
ขอกราบลา เจ้าที่ศาล
ลานเคารพ
ที่น้อมนบ
พบสุข
เกษมสันต์ ลูกกราบลาทุกสิ่ง ที่พบผ่าน
ทั้งพี่น้องลูกหลาน กัลยาเอย